สองบริษัทเนี้ยเขาลดจำนวนเสาลง
ฮะ
เพื่อบริหารต้นทุนไม่ให้เกิดการซ้ำซ้อน ก็คือประหยัดต้นทุนนะครับรวมธุรกิจทั้งที ไอการลดจำนวนเสาเนี่ยผมต้องเรียนให้ทราบก่อนว่า พิกัดของเสาของดีแทคกับทรูมันไม่เคยอยู่ต้นเดียวกันแน่นอนเพราะเป็นคนละบริษัท
อ่า
อืมค่ะ
แปลว่าในเมื่อรถของบริษัทหนึ่งเนี่ยพื้นที่เดิมจะหายไปบางส่วน
อืม
จาก2เป็น1เนี่ย
อืม
พื้นที่เดิมจะหายไปบางส่วน
ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหากับผู้บริโภค
อืม
ที่บ้านเคยอยู่ที่มีสัญญาณครอบคลุมพอเขาลดสัญญาณปั๊บตรงนั้นอาจจะเป็นลูกผีลูกคนโทรติดบ้างไม่ติดบ้างเน็ตดีบ้างไม่ดีบ้าง
อืม อืม ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องหน้าที่ของกสทช.เข้าไปตรวจสอบครับว่าไอการลด
อืม
พูดตรงๆนะครับการลดจำนวนเสาเนี่ยต้องขออนุญาตกสทช.ถ้าแอบลดเองเนี่ยผิดกฎหมายเพราะกฎหมายบอกว่าการพักหรือหยุดให้บริการไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนต้องขอความเห็นชอบครับ
ที่ผ่านมาขอไหมอ่ะ
แต่ในกรณีนี้ต้องตรวจสอบ
ที่ผ่านมาได้ขอไหม
อันนี้ไม่ทราบเลยครับเพราะพอเราถามทาง เลขาเรื่องร้องเรียนเนี่ยเขาบอกเป็นเรื่องของอีกสำนักหนึ่งแต่เมื่อวานก็ให้ไปตรวจสอบครับว่าตกลงเนี่ยตรงนี้มีปัญหาไหมกรณีที่เขาตรวจพบว่ามีการลดจำนวนเสาเนี่ยมีการแจ้งเราไหม แล้วเราอนุญาตหรือยังถ้ายังก็ผิดกฎหมายครับ
อ่า คือถ้าให้ความเป็นธรรมกับเขาเนี่ยเมื่อเขารวมธุรกิจ มันก็ต้องทำให้เกิดประสิทธิภาพถูกไหมคุณหมอ
ใช่ครับ
ไอ้เสาที่ไม่จำเป็นเขาก็ต้องไปวางเครือข่ายใหม่อ่ะก็คือไอ้ตรงนี้จะใช้ของใครตรงนี้จะใช้ของใครแล้วก็จะทำให้มันเกิดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดถูกไหมไอ้ที่ไม่จำเป็นก็เลิกไปอันนี้ถ้าว่ากันแฟร์ๆนะ แต่มันจะต้องมีช่วงที่ทำให้กระทบกับผู้บริโภคให้น้อยที่สุดถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ตรงนี้กสทช.ไม่มีระบบตรวจสอบเหรอ
ต้องบอกว่าอันที่หนึ่งเนี่ยจริงๆตอนอนุญาตให้รวมธุรกิจเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับว่าห้ามลดจำนวนเสาน่าจะเป็นภายใน3 ปี หลังจากนั้นค่อยไปว่ากันใหม่
อ๋อ
และตอนนี้ถ้าลดจำนวนเสาก็น่าจะต้องพิจารณาอันที่สองระบบตรวจสอบเนี่ย เบื้องต้นนะครับกสทช.มีระบบฐานข้อมูลก็คือสามารถดูได้ในระบบของกสทช.ว่า
อืม
เสาที่ขออนุญาตมีต้นไหนต้นไหนต้นไหน
อืม
แล้วถ้าเสาตั้งอยู่ตรงนี้พื้นที่มันควรจะไปถึงไหน
อืม
ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือไปทดสอบที่เรียกว่าขับรถตรวจสอบคุณภาพสัญญาณว่ามันตรงกับปริมาณเสาที่ตั้งไหม
อืม ครับ
ตอนนี้ต้องเรียนให้ทราบว่ากสทช.ก็ตระเวนขับรถตรวจสอบอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกข้อจำกัดคือเราจะซื้อซิมที่แพงที่สุดเพื่อดูความเร็วสูงสุด
อ๋อ อืม ใช่
ดังนั้นถ้าบังเอิญบริษัทเขาทำให้ซิมราคากลางเนี่ยใช้งานไม่ได้เราก็จะตรวจไม่พบครับ
ไม่มีทางเลยเหรอที่จะตรวจแบบชนิดที่ซิมราคาถูกซิมราคากลางซิมราคาสูงสามารถจะวัดประสิทธิภาพได้
ได้ครับแต่เราต้องซื้อซิมมาฮะคือตอนเนี้ยมันเคยเกิดปัญหาว่าเราเคยเอาซิมเขาเรียกซิมโดยเฉลี่ยตามตลาดซื้อตามตลาดมาเนี่ย
อืม
แล้วตรวจวัดคุณภาพบอกว่าตกมาตรฐานบริษัทก็โต้แย้งว่า
ครับ
เฮ้ยจริงๆซิมที่ดีที่สุดเนี่ยมันไม่ตกมาตรฐาน
อืม
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยสำนักงานก็เลยไปซื้อซิมที่ดีที่สุดมา แต่พอซื้อซิมที่ดีที่สุดมาปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ตรวจซิมราคากลางหรือซิมราคาถูก อย่างเช่นถ้าอย่างที่ผมบอกแหละครับว่าถ้าเราสมัครซิม10เมกะบิตต่อวินาทีพอละ เขาไม่ได้ตรวจเขาตรวจที่ซิม100เมกะบิตดังนั้นเนี่ยเราซื้อ10เราได้5ซึ่งมันผิดสัญญานะครับกสทช.ก็จะตรวจไม่พบครับวิธีทำก็คือต้องไปเอาซิมที่ร้องเรียนเนี่ยมาตรวจ หรือไม่ก็จะซื้อซิมในรายการส่งเสริมการขายนะมาเป็นเครื่องมือในการตรวจครับ ซึ่งตอนนี้ต้องเรียนให้ทราบว่ารายการส่งเสริมการขายมีเป็นพันโปรโมชั่นฮะ
เอาใช่ ฮะ ไม่แต่มันพอ จะคาดเขาเรียกพอจะกรุ๊ปได้อะว่า
ได้ครับใช่ครับ
ถ้าซิมในระดับที่ใช้ความเร็วเท่านี้ซิมในระดับที่ใช้ความเร็วเท่านี้เอาสัก4ขั้นก็พอกับ top เลยต่ำสุด top แล้วก็กลางสัก2ตัว แล้วไปทดสอบ
เห็นด้วยครับ
มันก็จะเห็นนะ
ใช่ครับ
คือถ้าเอาเฉพาะตัว top ไปมันก็คือมีแรงสูงสุดอะมันก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาหรอกถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แต่ไอ้กลางลงมาจนถึงระดับล่างไอ้ซิมที่ความเร็วน้อยๆมันอาจจะ ไม่ได้เลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกคุ้มครองเสียคุณหมอ
อันนี้ตรงนี้เป็นช่องโหว่ในปัจจุบันครับซึ่งแปลว่าสำนักงานกสทช.ต้องไปพัฒนา ระบบการตรวจตามที่คุณสรยุทธเสนอก็คือว่าเฮ้ยคุณต้องมีซิมหลายระดับไม่ใช่ไปดูเฉพาะระดับสูงสุด
อืม อืม อืม
เพราะคนร้องเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าร้องเรียนสัก100เคสเนี่ย90เคสเป็นร้องเรียนไม่ใช่ซิมสูงสุดอยู่แล้วครับเป็นซิมราคาปกติหรือราคาต่ำ
อืม ครับครับไอ้คุณหมอตอนที่ควบรวมเนี่ยเขามี มาตรการไม่ใช่เหรอคุณหมอต้องบอกก่อนนะไม่ได้เป็นบอร์ดปัจจุบันนะ
ค่ะ
ครับ
ถูกตั้งมาเป็นอนุดูเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับกรณีนี้ ถูกไหมแต่ถามเป็นความรู้นะตอนที่เขาควบรวมคือกสทช.มีมติรับทราบ
ใช่ครับ
ว่าเขารวมกันแล้วก็คืออนุญาตนั่นแหละแต่ถึงจะไม่ใช่คำอนุญาตคือรับทราบ แต่ได้กำหนดเงื่อนไขว่า1ต้องทำอะไร2ทำอะไร3ต้องทำอะไร เอาได้ปฏิบัติตามนั้นไหมอ่ะที่จะตรวจสอบเป็นต้นว่าถ้ามันมีข้อกำหนดว่าคุณจะหยุดใช้เสาไหนห้ามหยุดภายในกี่ปีถ้าหยุดต้องทำยังไง ถ้ากรณีสัญญาณจะต้องมีการตรวจสอบไหมว่าคุณภาพต้องไม่ลดลง มันมีการมอนิเตอร์ไหมคุณหมอประวิตร
ในปัจจุบันสำนักงานใช้ระบบรายงานครับพูดง่ายๆคือให้เอกชนรายงาน ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเราติดตามมาตรการเงื่อนไขที่กสทกำหนดไปน่าจะประมาณ20ข้อนะครับ
ฮะ
อย่างน้อย15ข้อจะบอกว่ายังไม่รายงานครับ
เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน เอกชนรายงานคือใครเอกชนคนนอกคนกลางเหรอ
คือคนที่รวมธุรกิจนี่แหละครับคือเขามีหน้าที่ต้องรายงานว่าเงื่อนไขเนี่ยเขาทำแล้วหรือยัง
อ้าว
สมมติว่าเรากำหนดเงื่อนไข20ข้อเนี่ยน่าจะมีความคืบหน้าแค่ประมาณ5ข้อ อีก15 ข้อเนี่ยสำนักงานจะระบุว่ายังไม่ได้รับรายงานครับ
ไม่แล้ว ไม่คือกสทช.ต้องมอนิเตอร์เขาถูกไหม ไล่คนที่ถูกมอนิเตอร์รายงานเองเหรอ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ฮะ
เอาง่ายๆเลยนะครับกสทมีเงื่อนไขว่าให้บริษัทจ้างที่ปรึกษามาตรวจสอบต้นทุนที่แท้จริงภายใน6เดือน
ครับ
ปัจจุบันผ่านมากี่เดือนแล้วครับยังไม่ได้จ้างเลยฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพูดง่ายๆคือสำนักงานเนี่ย จนรายงานเข้ามา
อืม
ถ้ารายงาน ผ่านก็บอกว่าผ่านไม่ผ่านก็บอกไม่ผ่านแต่ที่สำคัญที่ส่วนใหญ่ยังไม่รายงานครับ
อันนี้คือข้อที่สองคือ มี20ข้อสมมติรายงานมา 5อีก15ยังไม่รายงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ส่วนไอ้ที่รายงานมาก็คือคนที่จะถูกตรวจสอบเป็นคนรายงานเองว่าผมผ่านอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับเอาง่ายๆนะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยคำถามที่ผู้บริโภคถามมาตลอดเงื่อนไขบอกว่า ถ้ารวมธุรกิจแล้วราคาเฉลี่ยต้องลดลง 12% ผู้บริโภคส่วนใหญ่รู้สึกว่ามีแต่แพงขึ้น
อืม อืม
อืม
สิ่งที่บริษัททำก็คือว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันต้องเปรียบเทียบรายงานฉบับที่1คือก่อนรวมกับฉบับที่2คือหลังรวม6เดือนมาคำนวณ
อืม อืม
บริษัทขอแก้รายงานฉบับที่1คือเขาเคยส่งมาแล้วล่ะอยู่ในฐานข้อมูลเราแต่พอจะคำนวณลด 12% ไหมเขาขอแก้รายงานเพิ่มโปรมาเต็มไปหมดเลยซึ่งสำนักงานยอมให้แก้
อืม
แล้วค่อยมีรายงานฉบับที่2มานะครับแล้วมาคำนวณลด12% ปัญหาก็คือว่า
อืม
มีบางส่วนซึ่งตรวจสอบไม่ได้ว่ามีแพ็กเกจที่ขายจริง
อืม
ผมยกตัวอย่างเขาบอกเฮ้ยมีแพ็กเกจที่ราคาถูกมากเอามาเฉลี่ยแล้วมันถูกลงมีคนใช้เป็นล้านเลย
อืม
เราขอถามว่าเอ้ยมันมีโฆษณาหรือมีแหล่งสมัครไหมอย่างเช่นกดลิงก์เข้าไปแล้วเจอหน้าโฆษณาที่อ่านได้อะไรเขาบอกไม่มีพูดง่ายคือตรวจสอบไม่ได้เลย
อืม อ๋ออันนี้ที่เราสงสัย
บริษัทบอกว่าเป็นแพ็กเกจเขาเรียกอะไร under the line ก็คือแพ็กถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านคือโปรลับ
อืม อืมอืม
ถ้าอย่างนั้นปั๊บก็คือว่ากสทช.ก็มีความสามารถในการตรวจว่าจริงหรือไม่จริงเลย ดังนั้นตอนนี้ ทางอนุกรรมการที่ดูแลเรื่องนี้มีมติว่ารับทราบแต่ไม่ยืนยันว่ามีการลดลง12%จริงนะครับเรื่องราคา
อ๋อ คือ สรุปว่ามันการตรวจสอบก็คือมันก็ตรวจสอบมีประเด็นจริงๆนะคุณหมอนะถ้าเป็นอย่างที่คุณหมอประวิตรบอก ก็คือขนาดเรื่องราคาถ้าเกิดเขาใช้ราคาเฉลี่ยถูกไหมเวลากฎเกณฑ์น่ะ
ถูกต้องครับ
ก็ไปมีแพ็กเกจซึ่งอาจจะมีจริงเพราะเขาบอกว่ามีจริง
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอาจจะมีข้อสงสัยจากผู้บริโภคบอกไหนจะซื้อที่ไหนไม่เห็นมีเลย
ถูกต้องครับใช่ครับ
อะไรอย่างนั้นใช่ไหมแต่มันเอามาถ่วงทำให้ราคาเฉลี่ยมันลดลง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อันนี้คือประเด็นทั้งหมดนี้เนี่ยจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะผมฟังจากคุณหมอประวิตรเนี่ยกสทช.ไม่มีกลไกที่จะตรวจสอบเองเลยเหรอ
คิดว่าต้องเขาเรียกอะไรเนี่ยต้องเริ่มที่ วัตถุประสงค์และความมุ่งมั่นที่จะตรวจสอบก่อนครับ
อืม
ผมคิดว่ากสทช.เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ซึ่งจบวิศวะจบปริญญาเอกจบเศรษฐศาสตร์จบกฎหมาย ถ้าจะทำงานอย่างทุ่มเทเต็มที่อย่างจริงจังนะครับก็คือมีเข็มมุ่งว่าจะตรวจสอบเนี่ยผมคิดว่าทำได้
อืม
แต่ตอนนี้บรรยากาศก็คือไม่มีธงว่าจะยังไงมีแก้เงื่อนไขมาก็รอรายงานอย่างเดียว
อ้าว
ถ้าเขาไม่รายงานก็ยังไม่กระตือรือร้นไปตรวจสอบครับ
โอ้เดี๋ยววันไหนผมต้องเชิญกสทช.มาเรียนถามนะเนี่ย
ค่ะ
ว่าตกลงมันยังไง
ดีครับดีครับ
ใช่ไหมแต่ว่าไอ้กรณีที่มีคนสงสัยว่าเฮ้ยพอการแข่งขันน้อยลงต่างฝ่ายต่างไม่พัฒนาเนี่ยไปนไปได้ไหม
ใช่ครับ เป็นไปได้ครับก็คือผมยกตัวอย่างเนี่ยเราลงทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพเพื่อแย่งลูกค้า แต่ถ้าในเมื่อการแข่งขันมันลดลงก็ไม่ต้องแย่งลูกค้ากัน
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนในส่วนซึ่งในอดีตเคยลงทุน
อืม
พูดง่ายๆคือลงทุนแค่พอรักษาลูกค้าเดิมก็พอแล้ว
อืม
ไม่ต้องลงทุนเพื่อแย่งลูกค้าใหม่กัน
อืมอืมแต่อันนี้มันก็ยังไม่มีหลักฐานเป็นการคิดไปอะนะ
ก็ต้องรอดูปริมาณอย่างที่เรียนทราบปริมาณเสาปริมาณการลงทุนว่ามันจะขยายตามแผนเดิมไหมหรือไม่ในพื้นที่ตรงไหนเนี่ยที่มันมีการลดปริมาณการตั้งสถานีลดปริมาณสัญญาณพวกนี้ต้องติดตามครับ
อืม อืมซึ่งสุดท้ายมันก็กลับมาสู่ระบบตรวจสอบของกสทช.นี่แหละถูกไหม
ถูกต้องครับ
เพราะมันไม่เป็นอะไรดีไปกว่าเขาจะบอกเขาลงทุนเลยยังไงแต่ถ้ามันยังมีปัญหาสัญญาณมันลดมันอะไรยังไงซึ่งตรวจสอบแบบที่ละเอียดสักนิดนึงอย่างที่เราคุยกันมันก็พอจะเห็น
ถูกต้องครับ
แล้วคุณหมอไม่เสนอกับกสทช.เลยเหรอในฐานะบอร์ดเก่าไม่บอกเขาหน่อยเหรอให้มันเข้มข้นหน่อยซิ
เอาผมยกตัวอย่างง่ายๆกันนะครับ อนุกรรมการที่ดูแลเรื่องการรวมธุรกิจเนี่ย
อืม
มีมติให้ทำรายงาน6 เดือน6 เดือนคือเขารวมธุรกิจ1 มีนา
ใช่ครับ
30 กันยาเนี่ยให้ทำรายงานว่ามันคืบหน้าหรือไม่คืบหน้ายังไง
อืม แล้ว
จนปัจจุบันเนี่ย สำนักงานยังไม่เสนอกสทช.เลยครับ รายงานเสร็จแล้วนะครับแต่ยังกสทช.ยังไม่เห็นเลยครับ
อืม หมายถึงสำนักงานกสทช.คือเป็น ข้าราชการอะ
ฝ่ายเลขา
ยังไม่รายงานบอร์ดเลย
ทั้งที่อนุกรรมการจัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ยังไม่รายงานบอร์ดใช่ไหม
ใช่ครับ
อนุกรรมการเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
30 กันยา
ใช่ครับ
ตุลาพฤศจิกา ธันวากลางเดือนแล้วเนี่ย2 เดือนครึ่ง คุณหมอไม่ไปถามเขาว่า
อันนี้ก็เป็นปัญหา
ในฐานะเคยเป็นบอร์ดอยู่นะทำไมไม่รายงานเขาให้เรียบร้อยนะเขาจะได้แก้ปัญหา
คือพูดตรงไปตรงมาเข้าใจว่ารายงานเนี่ยน่าจะไม่ถูกใจเอกชนเท่าไหร่ละครับเพราะบอกว่ามาตรการไม่คืบหน้าเป็นส่วนใหญ่
อุ้ย อย่างนั้นเหรอฮะ อ๋อถ้าอย่างนั้นชาวบ้านจะทำไงฮะเนี่ยตอนนี้ฮะ
จริงๆจริงๆก็ต้องเร่งรัดให้ข้อเท็จจริงมันเปิดเผยนะครับก็คือเอารายงานนี้เสนอต่อกรรมการแล้วถ้าเพื่อความโปร่งใสไปทำกรรมการเปิดเผยรายงานต่อสาธารณะครับเรื่องก็จะได้มีการตรวจสอบร่วมกันว่าอะไรควรเป็นอะไรครับแต่ถ้าเราทำข้อมูลทุกอย่างให้เป็นความลับผมยกตัวอย่างนะกสทช.ชุดเนี้ย
อืม อืม
ลักษณะพิเศษนะครับ
อืม
เอกสารทุกฉบับตีตาลับหมด
ค่ะ
รายงานการประชุมเนี่ยทำลายน้ำว่าเป็นของใครของใคร
ครับ
ทั้งที่ข้อมูลบางส่วนเป็นข้อมูลสาธารณะอย่างที่ผมบอกเนี่ยเรื่องร้องเรียน7
อืม
เดือนเนี่ยมันแค่
อืม
570พอ3 เดือนหลังเนี่ยมัน 695จริงๆมันเปิดเผยได้นะครับแต่ทุกอย่างจะกลายเป็นความลับหมดเพื่อไม่ให้ใครรู้เลยครับ
อืม อืม หมายความว่ายังไงคือถึงขนาดทำลายน้ำเอกสารที่ไปที่แต่ละคนอย่างนั้นเหรอ
กรรมการทุกคนเนี่ยเอกสารวาระจะมีลายน้ำของตัวเองครับและคือเขาบอกว่ามันเป็นเอกสารลับถ้ามันหลุดไปเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายดังนั้น
อ๋อ ค่ะ
ต้องตีแล้วทุกคนก็ไปรับผิดชอบเองว่าหลุดจากใคร
อืมมันจะมีชื่อของท่านนั้นอยู่บนเลย
แต่ข้อเท็จจริงคือ ถูกต้องครับ
อยู่บนกระดาษนั้นเลย
ถูกต้องครับ
เออ
ค่ะ
หมายความว่าแต่ละคนเนี่ย paper ของผมจะเป็นลายน้ำที่เป็นชื่อนายสรยุทธ
ถ้ามันหลุดไปอะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ของน้องไบร์ทก็นางสาวพิชยทัน
ดังนั้นถ้าหลุดออก
และถ้าหลุด
ใช่ครับ
ไป
ออกไปที่ไหน
ค่ะ
เองนั่นแหละปล่อย
ครับแต่ปัญหาคือจริงๆที่หลุดเนี่ยมันไม่มีลายน้ำครับ
อ้าว
แปลว่ามันหลุดตั้งแต่ชั้นสำนักงานนะครับ
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมไม่เข้าใจจริงๆนะคุณหมอนะ
คือตอนนี้มันเกิดข้อกังวลคือพยายาม จะพูดแบบฟังดูไม่ดีคือพยายามไม่เปิดเผยข้อมูลนะครับ
เออ เออ
พอไม่เปิดเผยข้อมูลปั๊บเนี่ยก็เจอโจทย์ทันทีว่าทำให้ตรวจสอบลำบาก
อ๋อ
ตอนนี้เอาตรงๆนะถ้าเป็นนักข่าวสายกสทชเนี่ย
ฮะ
หลายคนไม่มาที่สำนักงานแล้วนะครับเพราะมาแล้วก็ไม่ได้ข่าว
เพราะอะไร
อืม
แต่ก่อนเนี่ยไปห้องข่าวห้องนักข่าวกสทชเนี่ยยังเห็นนักข่าวมา
อืม เออ
เกือบทุกวันปัจจุบันเนี่ยแต่ละเดือนไม่เห็นเลยนะครับยกเว้นจะมีหมายเชิญเข้าไป
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าข้อมูลไปถูกปกปิดหมดแล้วครับในสมัยนี้ฮะซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติมากหน่วยงานของรัฐเนี่ยจริงๆควรเปิดเผยข้อมูลครับ
อ๋ออ๋อ เออ